ก็ได้เอา
ของรางวัลจากพี่พงษ์เรานะฮะ ไหนๆขึ้นมาแล้วท่านสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะ ขอสัมภาษณ์เลยเพราะว่าเป็นเข็มที่ใหญ่ในค่ำคืนนี้นะ ว่ามีเป้าหมายอย่างไรนะครับประกาศเป้าหมายไป จะต้องเป็นผอ.โรงเรียนให้ได้ เดี๋ยวขอ 12% ใหม่เข็มวันนี้นะครับสัมภาษณ์นิดนึงเหมือนกับว่าเวลารับเข็มเขาจะให้เกียรติพระที่นั่งพูด1 นาทีนะ 6% 9% ไม่ให้พูดอะไรเงี้ยโอเคครับ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์เลยแล้วกันนะเป้าหมาย ที่วางไว้ในเดือนนี้เดือนที่จะถึงนี้ยังไงบ้างครับ
สวัสดีครับผมรังสีมีนะครับ ผู้สปอนเซอร์ก็พูดไปแล้วครับเนาะธีรพงศ์ศรียาและหนึ่งวิสัยจันทยอดนะครับแพทย์นำสายงานก็ขอบคุณพี่สุภกรพี่สุพิชาชัยยศนะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ก็เป้าหมายเดือนนี้ ก็ขยับเข็มขึ้นไปเรื่อยครับแล้วว่า 3 เดือนข้างหน้าผมจะไปรับ 21% ที่งานมรกตสัมพันธ์นะครับ
คุณพี่ผู้หญิงบอกมึงเอากูทำไมเอากูขึ้นมาทำไม ขอบคุณกับพี่ลังสีอิมี่ด้วยนะครับแล้วก็พี่มณิสราบุญติ๊กด้วยนะครับขอบคุณครับ 12% แล้ววันนี้ผมก็เดินทางมาถึงหมดหน้าที่ของผมแล้วกับคชาธาสิทธิวรเดชานะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวพบกับ พิธีกรวันนี้